ก่อนนะฮะสามสอง
ไปค่ะ
ทักทายทุกท่านนะครับดวงชะตาในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด และในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีธนู นะต้องบอกก่อนเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนั้นเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงก่อนที่ดาวใหญ่ๆจะย้ายจริงๆในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่เมษายนก็เป็นดวงที่ชาวลัคนาราศีธนูเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจน หนึ่งถึงห้า คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินมีอินคัมพิเศษเข้ามามีรายรับพิเศษจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะอาจจะได้เป็นเจ้าของอาจจะได้ซื้อหรือว่าได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณได้เป็นกรรมสิทธิ์ หนึ่งถึงห้า ถือเป็นช่วงจังหวะแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงิน หกถึงสิบ ความรักแฮปปี้สดใสสบายใจขึ้น สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานติดต่องานมีความสำเร็จในทุกช่องทางมีการเริ่มต้นใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีไอเดียใหม่ๆซึ่งนำเงินนำทองมาให้กับคุณได้อย่างมากมาย สิบหกถึงยี่สิบ ความรักก็แฮปปี้สดใสมีโอกาสได้ทำบุญสุนทานมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถึง สามสิบ ช่วงนี้แฮปปี้ทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงิน ดูไปแล้วในช่วงเดือนเมษายนชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความแฮปปี้ในหลายๆด้านหลายๆประการด้วยกันดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนศุภะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งมหาอุดนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสมีความโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักคุณจะเป็นคนที่มีความสำเร็จเป็นที่น่าเชื่อถือของคนรอบข้างดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ร่วมกับดาวราหูมี นะครับเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาในวงงานแล้วก็จะไปหยิบจับทำอะไรก็ตามมักจะมีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงเมษายนตรงนี้คือพยายามอย่าไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นปัญหาของใครใครก็แก้ไปนะครับชาวธนูอย่าไปริอ่านไป สารแหน่ไป ช่วยเขานู่นนี่นั่นนะครับเรื่องใดที่ไม่ใช่เรื่องของตน พยายามอย่าไปยุ่งอย่าไปคิดว่าเราเห็นแก่ตัวนะครับพยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องดีที่สุด นะแล้วคุณก็จะแฮปปี้แล้วคุณก็จะสบายใจด้วยนี่คือชาวลัคนาราศีธนู อีกอย่างหนึ่งนะครับดาวอังคารเล็งลัคนาราศีธนูอยู่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของปากเสียงพยายามอย่าพยายามอย่าอารมณ์ร้อนกับคนรักคู่ครองนะครับเพราะดาวอังคารเล็งรักเนี่ยบางทีก็หงุดหงิดจุกจิกได้ง่าย ในเรื่องของความรักแล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ยังไปได้ดีคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน นะหรือมีใครที่อยากจะมาคบหามาสนิทสนมกับเราแบบไม่เปิดเผยก็มีความเป็นไปได้เพราะดาวอังคารที่เล็งลัคนาอยู่นอกจากมาจากเรือนปุตตะแล้วยังมาจากเรือนวินาศด้วยคำว่าวินาศนั้นก็หมายความว่าสิ่งลี้ลับสิ่งที่ไม่เปิดเผยอาจจะอยากมีใครพยายามที่อยากจะเข้ามารู้จักชอบพอกับคุณก็มีความเป็นไปได้หรืออีกในหนึ่งจะหมายถึงมีคนที่มี เจ้าของหรือเขาอยู่ในช่วงระหว่างจะเลิกไม่เลิกกับแฟนเขาแล้วเขามาชอบเราก็มีความเป็นไปได้ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูดูให้ดีก็แล้วกันสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยดีในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นดูดวงดี Bright ที วี Bright Today หรือในทุกๆช่องทางของซินแสหมิงทุกโซเชียลของซินแสหมิงเลยขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล